สวัสดีครับ พวกเรา T H B ครับ
T H B
ผมมาร์คนิวบลัดนะครับ
ผมเอิร์ธรามาศูนย์ครับ
ผมปันปัญญับครับ
ผมเอิร์ธซัมดองครับผม
แต่ละคนเปรียบความรักเป็นเพลงอะไรครับ
ผมเหรอครับ อ่าเสือสิ้นลาย
ของผม
เออ
จบแล้วปิดตำนานแล้วพี่อ่ะจบแล้ว
ตำนานเหรอ
สำหรับเพลงผมนะ Love Love Me Like That ครับผม
ตำนานแล้ว ครับของผมก็คือเพลงคำถามครับของปัญญานะอย่าลืมไปฟังนะเพลงดีมากครับ
ของผมเพลงท้องฟ้าของเปเปอร์ครับผม
อ่า
ใช่ครับ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับผม
แล้วถ้าใครนึกถึงความรักที่
รวย
รวยนะครับผมในปีนี้ก็อย่าลืมส่งเพลง Dior ไปให้คนที่ชอบฟังได้นะครับผม
ใช่ครับผม
ครับผมก็ติดตามได้ทางไหนครับพี่ดอง
ทาง High Cloud Entertainment นะครับผมไม่ว่าจะช่อง Facebook หรือว่า YouTube นะครับผมก็สามารถเข้าไปติดตามพวกเราทั้ง สี่ คนและศิลปินอื่นๆได้ครับผม
ครับผม แล้วก็สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มครับผม
ใช่ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
ครับ